นี่นะ
แต่วันเสาร์อาทิตย์นี่น่ากลัวค่ะคุณสุวิทย์เพราะว่าที่สกายวอล์กเริ่มมีแรงกระเพื่อมแล้วนะคะ
ครับ ครับ
คุณจตุพรเองก็บอกว่าจะไปเจอกันที่นั่นวันนี้
อ๋อ ใช่ครับนี่นะเมื่อสักครู่ข่าวต้นชั่วโมงของสำนักข่าวไทยก็เกาะติดมาเหตุการณ์ไปแล้วนะครับแต่คาดการณ์ว่าเย็นนี้ก็คงจะมีความคึกคักขึ้นเพราะว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มหลอมรวมประชาชน
ค่ะ
ได้ออกมาแจ้งข่าวแล้วครับว่า 17 นาฬิกาคืนนี้ นะครับจะมีการไปชุมนุมกันที่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์
อาจจะมาเร็วกว่า
แล้วก็ตามมาด้วยทางสกายวอล์กนะครับที่ปทุมวันนั้นไปชุมนุมกันเรื่องอะไรครับ คุณจตุพรบอกว่าใช้คำว่ากลุ่มความระบาดทางอารมณ์นั่นก็คือว่าอารมณ์ระบาดแล้วครับหลังจากที่ฟังศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมา
ระบาด
ไม่ได้ไปขัดแย้งศาลท่านว่าอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับไม่ได้วิจารณ์ศาลไม่อะไรเลยแต่จะพูดถึงเรื่องของอำนาจครับ
อืม
อำนาจก็คือว่าพลเอกประยุทธ์นั้นก็ไปต่อแล้วล่ะแต่อำนาจปัจจุบันนี้อยู่ที่3 ป.ว่างั้นเนี่ยนะ
ใช่
ก็คือว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแล้วก็พลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดา3 ป.ที่ว่านี้จะไปยังไงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีการยึดอำนาจแล้วก็บอกนะครับว่าพอแล้วก็หยุดแล้วแต่สุดท้ายไปต่อหลอดนี่นะครับเขียนจดหมายเขียนอะไรก็แล้วแต่นะครับครอบคลุมแล้วก็มีการพิจารณาเรื่องของ
ไปยังไง เออ
กระบวนการทางนิติบัญญัตินะครับนั่นก็คือว่าออกกฎหมายลูกประกอบรัฐธรรมนูญ อาศัยความได้เปรียบทางการเมืองที่ว่านี้ครับมีเสียงส่วนใหญ่ในสภาแล้วก็มีทางสวด้วยมีอะไรด้วยนะครับก็คือว่าคงจะมีการยุบสภาเพื่อให้พรรคการเมืองนะฮะตั้งตัวไม่ติดว่าอย่างนั้นนะอันนี้คุณจตุพรว่านะ
อ๋อ เอาว่าเองนะ
เดี๋ยวจะไปพูดบนเวทีว่าอย่างนั้น
ค่ะ
รวมทั้งจะมีการไปพิจารณานะครับว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันถึงเวลาหรือยังนะครับมันช่วงที่หยุดเดินหน้าแล้วหยุด3 ป.ไว้เท่านี้ได้ไหม
อืม
ประเทศไทยมันต้องเริ่มต้นต่อไปนะครับมันหมดเวลาสำหรับคนที่บอกว่ามีอำนาจนะทางการเมืองโดยมาจากการปฏิวัติรัฐประหารนะครับมันพอแล้วนะ
อ๋อว่างั้นนะ
หยุดแล้วเป็นเรื่องของประชาชนในอนาคตที่จะตัดสินใจ อนาคตว่าจะเดินหน้าทางประชาธิปไตยอย่างไรบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจตุพรว่าไปนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็ไปว่ากับเขาก็แล้วกันนี่นะเพื่อได้ไปฟังนะ
อืม อ้าวมีดนตรีด้วย
ทางตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาแจ้งแล้วครับบอกว่าการชุมนุมที่ว่านี้แจ้งมาหมดแล้วครับว่า3ที่มอบให้กับทางตำรวจในพื้นที่3 สน.ในเขตพื้นที่ปทุมวันดูแลกันครับใช้กำลังประมาณสัก300คน
อืม
ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าผู้ชุมนุมแจ้งออกมาแล้วว่าจะยุติไม่เกินเที่ยงคืนสอดคล้องกับคุณจตุพรว่าไปนี่นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศทางการเมืองในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้อย่างไงก็แล้วแต่นะครับค่อยตามต่อนี่นะ
ใช่หลักๆก็คือเคารพคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะคะแต่รวมตัวกันไล่3ปอนี่แหละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวดูว่าถ้าจะจุดติดเอาคนลงถนนได้เป็น้หมื่นเป็นแสนจริงหรือไม่อย่างไรนะคะรอดูกันต่อไปค่ะแต่ที่แน่ๆก็คือคนใช้รถใช้ถนนอย่างเราวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะ
ครับ โอ ครับ ครับ อ๋อฝนก็ตกด้วยเหรอ
แล้ว ฝนอาจจะตกถ้าเป็นไปได้เลี่ยงๆนะคะรถอาจจะติดทั่วกรุงเทพมหานครก็เป็นได้ค่ะแหมสรุปแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราคาดนะคะเรียบร้อยไปแล้วค่ะท่านนายก
ครับ อ้าว ครับ นะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง งคุยโขมงบ่าย 3 โมง